ปู่โจ้งน้องโดม <laughs> กดไลค์แล้วครับแม่จี <laughs> พี่จงทักแม่เสมอ ปู่จง9ครับผมขอบคุณค่ะ แม่เสมอ8ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยจะว่าเป็นหนังเนาะแค่อ่านหนังสือนี่ก็เมื่อยอยู่นะ แม่เสมอ ชาแนลปู่จง ปากไม่แดง โอ้ยมันอย่างนอปากไม่แดงไม่มีแรงพูดครับแม่จิดาภาแม่นบ่ <laughs> อีหยังเนี่ยเฮงเหนือ เฮงเหนือ ช่วยทำ ตาเคให้ ตาเค ให้ดูได้ไหมครับแม่โอตาเคติ ไว้ สั่งว่าเนาะมันสิเฮ็ดเป็น ผู้ใดล่ะสิเฮ็ดเป็นแม่ใสล่ะเนี่ย แม่จงบ่ <laughs> แม่จง <laughs> เฮ็ดตาเคนะเจ้า <laughs> แม่เสมอ ปู่จงทักทายเนาะ แม่มนเฮ็ด ได้หมดสวัสดีค่ะ <laughs> เว้านัวหัวมวนกันเนาะมันส่องไร้สาระเนาะโอ้ยเดี๋ยวเอาผักไปเมียนกันเดี๋ยวสิพาไปเก็บบักพริก เก็บได้หรือตัวบักพริก นี่หยังใส่บ่บักพริกเนี่ย เอาถุงให้จักใบเนี่ยนะพ่อ บักพริกหน่วยมันแก่แล้ว ใส่ละถุงก็ใส่ละ บ่เห็นตะกร้าดีด้วยเนี่ย เอามาให้แน่ใบเดียว แล้วสิเป่าไปอ่านคอมเมนต์นี่ ดูติดลบไปหลายมื้อเช้าติดลบอยู่ จำปนประทู คันว่าอัน งานทำใดทำหนึ่งเฮาก็ บ่ค่อยอยากติดลบอันพี่ๆเพิ่นปานใดหรอกเนาะ ก็อยากอ่านให้เบิดนั่นล่ะ น้องบึง กำลังไป อีหยังนี่ อีหยังเนาะอ่านบ่ออกเด้อพี่จุง สตูล ค่ะ ไม่สะดวกพิมพ์นะคะ จ้าจ้าจ้า แม่เสมอ ส่งสติกเกอร์น้องวึงแม่เสมอ น้องวึงทักพี่บรรจง แม่เสมอทักจ้า วึง น้องวึงส่งสติกเกอร์รัวๆ แม่มน ส่งสติกเกอร์กอดๆ น้องบึง ตบมือสุดยอดค่ะ ปลูกผักกินเอง แม่นเนาะ ผู้เฒ่าบ่มีรายได้ต้องปลูกเองเด้ <laughs> โอ้ย ข้อยก็ก้มหน้าก้มตาอ่านก็ยังบ่ค่อยเห็นตัวหนังสือเด้อน้องบึง สายตามันก็ไปตามวัยเนาะ สายตายาว 300 พุ้นเด้ แต่ว่าสั้นนี่เป็นจั่งซี้ล่ะ มา มา อันนี้ตัดไปแล้วมื้อเช้าเนี่ย หมดแล้วเนี่ย ปันกันตำได้สามบ้าน เดี๋ยววางอีก 2 มื้อจะมาเก็บใหม่ นี่นะ บักพริกต้นน้อยๆ นะ เพิ่นผัดว่า อิหยังอะ ก่อนหมู่เลย <laughs> เฮ้ย คันมีลูกสาวเนาะ น้อยๆ ส่ำนี้ก็ออกลูกออกหน่วย ใช่ล่ะ ตั้งได้บ่ บ่แม่นพาขวมหงายหน้าหงายหลัง น้องหนึ่งว่า แม่แค่พูดก็หอบเหนื่อย ก็แม่แก่แล้ว ว่าซั่นว่า เอาผู้อื่นเขาเฒ่าแล้วก็คือบ่เป็นหยังแท้เนี่ย อิหยังล่ะเนี่ย ปู่จง พี่จิดาภา ถอดประแจให้ผมหน่อยครับ จ้า จ้า เดี๋ยวสิถอดให้ เออ ให้ถอดนี่ก็ดีคือกันล่ะ ประแจนี่ ติดไว้โดนบ่ถอดจักเทื่อก็